ายคลิปที่เราหาอยู่หากินทุกคลิปค่ะ เราได้โจทย์ไป2ข้อแล้วนะคะวันนี้นะคะ พิมพ์ครั้งเดียวค่ะ แล้ว Copy ไว้ แล้วเราก็เข้าไปตรงหน้าจัดการวิดีโอของเรา เราไม่ต้องไปลบนะคะ เราเอาไปต่อท้ายทั้งหมดเลย พอรังผึ้งมิ้ม เราเขียนว่าผึ้งป่า เราก็กด Copy วาง วิถีชีวิตคนอีสาน หาอยู่หากินแบบอะไรนะ แบบอีสานพื้นบ้าน กดวางค่ะ พอทอดหมูแดดเดียว เราก็เอาคำว่าอาหารอีสานง่ายๆ อะไรนะที่วันให้ก่อนหน้านั้น ลืมเด้อ เอามาวางค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราจัดระเบียบค่ะ คุณโตเต๋ช่องคุณจะดังและปังมากเลยนะคะ และขอให้ไว้ใจวันและเชื่อใจวันนะคะ วันปั้นช่องล่าหนูล่าปลาดุกล่าอะไรพวกนี้ยอดวิวเป็นหมื่นมาแล้วนะคะทุกคนวันไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะ วันจะเพียงจะบอกว่าวันมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำช่องชาวบ้านแบบนี้แล้วค่ะ ช่องแรกที่วันปั้นมานะคะ ก็คือช่องไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูนั่นแหละค่ะ เป็นบทเรียนให้วัน เพราะตัววันเองไม่รู้วิธีการหากินแบบอีสานเลยค่ะ วันก็สอนแล้วก็ค่อยๆทำไปกับไอ้ไหมลพบุรีนะคะ แล้วก็จะมีช่องล่าหนูล่าอะไรเนี่ยเข้ามาเยอะมาก เพราะว่าไอ้ไหมแกทำแล้วแกประสบความสำเร็จ แล้วแกทำพวกเหยื่ออุปกรณ์ดักหนูอะไรพวกเนี้ยขายด้วย แล้วแกก็เลยจะมีคนที่เข้ามาติดต่อซื้ออุปกรณ์กับแก แล้วคนเหล่านั้นอยากทำ YouTube แกก็บอกว่าเออไปเรียนกับช่องติวนะครูวัน แกก็จะส่งพวกหาอยู่หากินเนี่ยนะคะ แบบวิถีอีสานมาทำช่อง YouTube กับวันเยอะมากนะคะ ใครบ้าง สวัสดีค่ะพี่ดา คิดถึงจังเลย สวัสดีค่ะพี่ตุ้ยนะคะ เงือกอะไรนะ ช่องอะไรนะ ช่องเงือกน้อยนะคะ แล้วแกก็จะแนะนำคนพวกเนี้ย เดี๋ยววันนึกชื่อก่อน บ่าวน้อย พาล้อ ลุง น้า 3-4 ช่องน่ะ ที่เขามาแอบเรียนนะคะ แล้วเขาก็มาบอกว่า ผมได้ความรู้มาจากครูนะครับ ตอนนี้ผมเปิดสร้างรายได้แล้ววันดีใจมากเลยค่ะ คือช่องหาอยู่หากินแบบคุณโตเต๋เลยค่ะ ตอนนี้ยอดวิวเป็นหมื่นกันแล้วนะคะ ณกรใช่ไหม หาอยู่หากินน่ะ วันลืมชื่อช่องอีกคนนึงวันลืมไปแล้วนะคะ ว่าเขาใช้ชื่อช่องอะไรนะคะ มี 4-5 คนที่เขามาจากไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูค่ะ บอกให้มาเรียนรู้เอา แล้วก็ไปทำช่องเอา คือตอนนี้เขาดักหนูดักปลาเอาไปขาย แล้วเขาก็ยังได้รายได้จากการทำช่อง YouTube ด้วย ส่วนคนที่อยู่กับวันแบบมาตั้งใจเรียนมากๆ ก็คือบ่าวน้อยพาเลาะที่วันเห็นความก้าวหน้าของเขา อยู่ๆนะคะ ไอ้ไหมก็ไปแนะนำให้มาเรียนนั่นแหละ พอมาเรียนนะคะ เขาก็ไปทำช่อง 2-3 เดือนค่ะ เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว แล้วยอดวิวของเขาคือ 1,000 วิวทุกคลิปเลยค่ะ แต่อยู่ๆบ่าวน้อยก็งานเข้า บ่าวน้อยเขาเป็นหนุ่มโรงงานนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่ฉะเชิงเทราถ้าวันจำไม่ผิด เขาเป็นลูกอีสานที่ชอบวิถีชีวิตหากินแบบอีสาน อยู่ๆก็ไม่ได้ลงคลิป แล้วบ่าวน้อยก็ทักมาว่า ไปตามมาซิพี่ดา ไปตามไอ้ไหมมาซิ แล้วบ่าวน้อยก็ทักมาว่าครูผมสะดุดขาตัวเองอีกแล้ว เพราะว่าผมต้องไปทำงาน ผมไม่มีเวลาไปดักหนูเลย คลิปกำลังปังมากเลยค่ะ แต่วันก็ให้กำลังใจบ่าวน้อยไปว่า การทำช่อง YouTube นะคะทุกคน ถ้ายอดวิวเรายังไม่ถึง 10,000 วิวทุกคลิป เราจะไม่เห็นเงินค่ะ เราจะไม่เห็นรายได้ที่พอจะทิ้งงานหลักได้อะ เพราะฉะนั้นบ่าวน้อยเขาเป็นหนุ่มโรงงาน สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้ก็คือ ลงคลิปบ้างตามโอกาสเพื่อรักษาช่องของเราเอาไว้ เพราะมันอยู่ในระบบแล้วนะคะ ส่วนงานหลักก็ต้องทำก่อน เพราะอันนั้นน่ะเป็นงานหลักของเราทุกคน เงินเดือนคืองานหลักของเรานะคะ เดี๋ยวไปเรียกไอ้ไหมมาค่ะ โอเคค่ะ <laughs> สงสัยอยู่นะ ขอบคุณค่ะพี่ดา เรียกไอ้ไหมมาเม้าท์มอยกันค่ะ ทีนี้นะคะ เขาก็ทำช่องตามระบบมานะคะ คือจัดระเบียบแค่นั้นเอง ส่วนคุณโตเต๋บอกจริงๆ เอา2คอนเทนต์ที่วันพูดเนี้ยมา วันพยายามกดไฮไลท์ไว้แล้วนะคะ วันคิดว่ามันเวลาวันกดไฮไลท์ YouTube มันจะตัดเองอัตโนมัติ ซึ่งวันไม่แน่ใจว่ามันจะตัดตรงไหน แต่เดี๋ยววันจะไปฟังแล้วเดี๋ยววันจะพิมพ์ให้อีกครั้งหนึ่งว่าวันพูดอะไรไปบ้างกับ2คอนเทนต์อาหารอีสานแบบบ้านๆกับวิถีชีวิตอีสาน หาอยู่หากินแบบบ้านๆ2อย่างค่ะ แค่นั้นเองก่อนนอนวันนี้พิมพ์คำ2คำนะคะ ต้อง